โอเคครับ คลิปนี้ได้รับแรงบันดาลใจมาจากคลิปของพี่ต้อม จี ดี ซี ในหัวข้อแฟนพันธุ์แท้วันพีซโดย AI ซึ่งวันนี้ผมจะมาในหัวข้อแฟนพันธุ์แท้โจโจ้โดย AI แบบยากสุดๆ มันจะทำลายความคิดเราขนาดไหนนั้น ไปดูกันครับ ข้อที่ หนึ่ง ในภาคเวนโตเอโลมีตอนหนึ่งที่บูจาราตี้และทีมเผชิญหน้ากับศัตรูที่มี Stand ชื่อว่า Soft Machine Stand นั้นมีพลังอะไร ย่อส่วนของของมนุษย์ สร้างหมอกทำให้มองเห็นภาพหลอน ควบคุมจากคนและอิเล็กทรอนิกส์ มีสภาพของแข็งใกล้คนเหลวอ้อเจอแล้วเออแล้วแล้วไปแล้วไปแล้วไปโอเค อะ อะ
อะไรกันเนี่ย
เออเอะ ย่อส่วนสิ่งของและมนุษย์ Soft Machine ไอ้บ้านะมัน Little Feat เอ้ย เอาแล้วไง เล่นกูแล้ว มานะครับสามในภาค Diamond is Unbreakable โจสเกตต้องเผชิญหน้ากับศัตรูคนหนึ่งที่มีความสามารถ Stand ในการควบคุมกุญแจได้แต่นั้นมีชื่อว่า The Hand Bad Company Atom Heart Father อักตุงเบบี้ ไม่ถูกสักข้อไอ้สัตว์ ล็อกเว้ย ล็อกล็อกล็อกอยู่ที่ไหนล่ะ ไหนล็อกมึงอะอืม Hand ก็ได้วะ อืม หนักเลย Atom Heart Father
ลูกฉันเป็นคนดี นี่แก
ภาค Battle Tendency โจเซฟโจสตาร์เผชิญหน้ากับศัตรูคนหนึ่งที่ใช้พลังอะ Battle Tendency Battle Tendency มี Stand อืม
พี่ตายทำไมล่ะคะ เป็นอะไรไปล่ะคะเนี่ย
ข้อ เจ็ด ในภาค Soul Ocean ชื่อจริงของ White Snake คือหมายละ Snake ใช่ไหม Snake แหละ อ่ะ อืม
ฉันไม่เข้าใจเลยสักนิดเดียว
ข้อ เก้า ในภาค Soul Ocean ชื่อจริงของซีมูด มันจะอยากรู้ชื่อชื่อแซ่ Stand เนี่ยเพื่ออะไรวะ The Moon The Sea The Sea Moon เอาอะ The Sea Moon Moon Sea Moon Sea ขีด Moon Sea ขีด Moon โอเค
โอเค
ในภาค Steel Ball Run โจนี่โจสตาร์เผชิญหน้ากับศัตรูคนหนึ่งที่ใช้ความสามารถ Stand ในการควบคุมกุญแจได้ ฮะ กุญแจใน Steel Ball Run มาจากไหน สงสัยกูจะเป็น Seventy Century Boy แหละ ไอ้แง่งๆมันน่ะอาจจะใช่ก็ได้ ทักซ์ แม่แกพี่ เก้าข้อ อืม แม่ ก็นะครับ ก็นะ AI ก็ ก็บางทีมันก็ไม่ได้รู้ทุกเรื่องนะอย่าไปถามมันมาก ถ้างั้นวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ